สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อคา พาเลาะ ได้โอกาสดีหน้าที่งามคือเก่าขึ้นหลังครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบ สาม สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เออวันนี้พ่อคา พาเลาะคือเก่าคือหลังครับงวดก้อนนั้น ได้มาขอโชค กับอีพ่อปู่ดำนี่แหละครับผม แห่งทุ่งหนองจอกนี่ อ่าตรงกับวันจันทร์คือเก่าครับตอนนั้นก็มาวันจันทร์ เออก็ว่ามัน ตรงดีของเพิ่นอยู่ครับแต่ว่า มันเป็น โชควันจันทร์ วันนี้ก็มาขอตรงวันจันทร์คือเก่าครับผม วันนี้ก็มาขอโชคตรงกับวันจันทร์เหมือนเดิมครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้พากันไปขอโชคขอลาภพระมีพ่อปู่ อ่า ดำเนาะครับเนาะ มีพ่อปู่ดำ แห่งทุ่งหนองจอกเคยมีโชคมีลาภ อ่า เรียกครับแต่ว่าเพิ่นออกไกลเคียงเนาะครับบ่ค่อยตรงปานใด ขึ้นขึ้นลงลงแน่นิดนึงเนาะครับเนาะอีพ่อคา พาเลาะมื้อนี้ ก็คงจะ บอกปู่ว่าบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลงเอาเก่งๆเอาตรงๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้เด้ออีพ่อคา พาเลาะ มาขอโชคคือเก่าคือหลังครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดแล้วก็สิพาท่านผู้ชมขอโชคขอลาภ ไปพร้อมกันเนาะครับไปครับผม ไปขอโชคด้วยกันนะครับ สาธุปู่เอ้ยงวดก่อนก็มาขอโชคนำปู่อยู่ ขอโชควันจันทร์บ่งวดก่อนนั่นปู่อีปัวปู่ให้ไปเก้า สามสี่ กับสี่เก้าสี่ เลขวันจันทร์ นั่นแหละครับโชควันจันทร์นั่นแหละ บัดเพิ่นคลอดเพิ่นมันคลอด หก สามหกสี่หก <laughs> พอยังพอข้าผ้าเลาะไปได้เก้า สามเก้าสี่ กลับแล้วมันก็เป็นสามเก้าสี่เก้าของเพิ่นคลอดสามหก สี่หกครับไป คนละทาง เลขเก้าก็กลายเป็นเลขหกครับผม เมื่อนี้ก็คือเก้าคือหลังครับ <coughs> ว่าสิมาแก้มือเลยปู่เอ้ย อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์พอดีครับ โชควันจันทร์พอดี นี่ปอปูยา ให้เพี้ยนให้ คือไหนลงคือจังที่ผ่านมานะครับขันว่าเก้าก็เป็นเก้าครับขันว่าหกก็เป็นหกเด้อปูเด้อโชควันจันทร์ครับผม และโชควันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอไปพร้อมกันเลยครับผม ปูจึงบ่ได้ขอดูเนาะครับมันนี้อีพอข้าพระเราะกันแต่งขันดอกไม้มา ถูกต้องตามประเพณีละปูเอ้ยมันนี้ก็ได้ บ่ให้อ่า แตกแถวแล้วครับแต่งดอกไม้ก็ได้ตามสูตรตามหลัก มีกลวยครับผม เอา มาขอโชคขอลาภน้ำปูคือเก่าคือหลังนั่นล่ะ ปูเอ้ยให้โชคให้ลาภน้ำเขาเด้อปูเด้อ ไปฝากตอน เอฟ ซี น้ำครับผมเอา วันนี้มีขันดอกไม้พร้อมครับผมบ่ลืมถอดหมวก อ่ะถอดหมวกก่อน ท่านผู้ชมครับขอโทษขออภัย แจ้งออกไม้ถูกเทียนมาแล้วล่ะปูเอ้ย อ่า ครับขันหามาเรียบร้อยแล้ว เทียนหน่อยใส่พร้อมเรียบร้อยปูเอ้ย พร้อมพร้อมกันเลยเทียเดียวเลย มันครบบ่ละหนึ่งโอ้เนาะเหี่ยออกน้ำต้น เอามันบ่ครบผมก็ต้องใส่ละเทียนหน่อยเนาะ ขอโทษขออภัยปูเหมือนมาเพิ่งภาพบารมีคือเก่าคือหลัง โอ้เลยจุดธูปจุดเทียนก่อนครับผม จุดธูปจุดเทียนงวดวันจันทร์ก่อนกับมาปู ครับผม วันจันทร์ก่อนก็มาเหมือนกันครับผม คือจะว่าแหละครับได้ไป ไป ได้ เก้า สามสี่ ที่พอข้าพาเลาะกลับไป เก้าสามสามเก้าสี่เก้าเก้าสี่ บัตรเลขวันจันทร์ โชคพัฒนาเพิ่นออกเพิ่นมันออกสามหกสี่หก <laughs> โชคพัฒนาเพิ่นก็ได้ ที่พอข้าพาเลาะก็เลยเหี่ยวครับ เอองวดนี้อย่าเหี่ยวเด้อปูเด้อ เบี้ยน้อยหอยน้อยครับผมเอามาหอนแล้วบ่ต้องรีรอรีล่าครับผม อ่า บอกปูแล้วเรียบร้อยขอโชคท่านที่กับขนมไม้ขึ้นเสื้อหัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวปูเริ่มจุดธูปครับผม เอาไหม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 เป่าโพด อ่ามาผู้เดียวกับเจียมเรียบคือเก่าแหละปูเอ้ยขอโชคผู้เดียวครับผม บ่มีหมู่ดอก อ่ามีหมู่แต่ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละแต่ว่าขอโชคขอลาภบ่มีผู้มานำหรอกครับบ่มีผู้มัก อ่า มักแต่อีพ่อค้าพ่อเลาะผู้เดียวนี่ล่ะ เดินทางด้วยรถยนต์ปูเอ้ย มาตะไกลครับผม ผมโคกผมเรามาหาปูนี่แหละเอา ปูกับจงบังเกิดผลนะครับเด้อ เอาเริ่มต้นไม้ครับว่ากัน ขอโทษเข้าไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ อิติสุขโตนะพุทโธนะโมพุทธยะปัตติโคคาปะภูมิเทวะขอขมามิหัง คำแรกขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพุทธสรุปพระองค์เองคำที่สองขอคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดของมัน ที่สถานที่แห่งนี้นะครับคำที่สามขอคารวะเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระราชนาถธรณียุริยังตั้งโลกวิทูขออัญเชิญมา ช่วยกันขอโชคขอลาภกับพ่อข้าพระเราขอให้ได้สมนึกสมปรารถนาครับโชควันจันทร์ครับ โชควันจันทร์ โชค วันจันทร์ โชค พัฒนานะครับผมกับวันที่สิบหก เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อเป็นแนวทาง โปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังพระพนว่าเพื่อเป็นแนวทางของปูเนาะเออขอให้ปู จงมาบันดลบันดาลให้ได้โชคได้ลาภคือเก่าคือหลังเนื้อปูเด้อเบี้ยหน่อยห้อยหน่อยเอา มื่อนี้นี่ครับไม่ซิมซีที่ผู้ขาเคยมาส่งมาเสียงปูเอ้ยมื่อนี้เอาจงรับจับเอาขันดอกไม้น้ำมีพอข้าพาดบัดที่นี่ผมก็จิเก้าคำปรารถนาเด้อปูเด้อเก้าคำปรารถนาปูฟังดีๆดีๆปูฟังดีๆก่อนแล้วบัดที่นี่ก็ ไม้ซิมซีนี่เป็นไม้เสียงโชคเสียงรางวัลครับผม อยู่นี่ครบ พอดีครับรางวัล บ่ว่าจะเป็นโชควันจันทร์บ่ว่าจะเป็นโชควันที่สิบหกเดือนสิงหาคมพศสองพันหกสิบเจ็ดเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับเนาะโปรดพิจารณาในการรับฟังรับชมเนาะครับเนาะอันนี้คือโชคนะครับครบพอดีครับแต่ว่าบ่หูตำแหน่งของ ตัวโชคตัวลาภซื่อๆบ่หูตำแหน่งของตัวรางวัลซื่อๆฉะนั้นผมปรารถนาแล้วขอให้ปู่นี่บันดลบันดาล ให้ไม้ที่แมนให้ไม้ที่ใช่ตัวเลขที่ใช่ ให้เดินออกมานะครับเนาะทั้งโชควันจันทร์ทั้งงวดวันที่สิบหกเดือนสิงหาคมไปพร้อมกันนะครับเนาะ อ๋อได้ปูเด้อ สามตัวบน เพื่อเป็นแนวทางสองตัวล่างเพื่อเป็นแนวทาง นะครับอ่าสามตัวบนก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับโชควันจันทร์นะครับผม เอาปูเอ้ยขันตัวแมนตัวใส่จังเอาออกมาได้ครับเอ้ยขันตัวว่าแมนตัวว่าใส่ปูจะออกมาครับเพียงหน่อยห้อยหน่อย นั่นออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ นั่นออกมาแล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งพะนะ ออกมาแล้วหมายเลขหนึ่งครับผมเอาปูเอ้ยได้หมายเลขหนึ่งครับว่ากัน เอาปูเอาให้แม่นอย่าขึ้นอย่าลงอย่าเปลี่ยนตัวเลขซ้ายขวาเลยครับอย่าให้เป็นเครื่องหมดควันเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าจนว่าเอาครับปูผมเบียร์หน่อยห้อยหน่อยมันไปว่าไหวครับ อ่าเอาปูตรงเอาตรงตรงหันเลขหนึ่งเนาะปูละเอา เอาปูเอาไม้ที่สองนะปูเด้อ เอาให้แมนครับแม่ไม่บ่แมนย่าออกมาเด้อครับเด้อ เอา สามไม้บนก่อนครับผม นั่นออกมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับผม เอาออกมาแล้วเป็นเลขหกครับ นี่แหละครับขันเป็นเลขหกมาที่เป็นเลขเก้า <laughs> อีพอข้าพาเราะมาขอน้ำบนหัวก้อน ได้ เก้า สาม สี่ ผมก็ไปซื้อ นั่นแหละครับบัตรบัตรมามันเป็นสามหกสี่หก <laughs> เอาหนึ่งกับหกมาแล้วครับผมเอาปูเอ้ย เอาปู ออกมาแล้วสองไม้ครับเอาไม้ที่สามนะครับเอาไม้ที่สาม ตัวเลขที่สามครับ ไม้ที่สาม ขันบ่แมนย่าออกเด้อปูเด้อ ขันแมนย่าออกมาครับเบี้ยน้อยห้อยน้อยบ่รอดเด้อครับ ขันผิดพ้นสองสามงวดนี่เซ็ตมาหลด เอา ท่านผู้ชมครับหนึ่งหกแล้วก็มาศูนย์พะนะเอาปูเอ้ย ลงมาเลขศูนย์ของเก่าอยู่บาทหนึ่งหกศูนย์พะนะ เลขไม้ไม้ไม้ใหม่ทิมซีเลขหนึ่งกับเลขหกเลขศูนย์เอา เอาสองไม้สุดท้ายปู สองไม้สุดท้ายได้ครับเด้อเอา เอาเอาไอ้นั่นนะครับปูเด้อ ยังไงก็ได้อย่าขึ้นอย่าลงอย่า ไปอย่ามาจับ ให้มัน เน้นให้อยู่ ดึงให้จอให้ได้สมนึกสมปรารถนา ให้ได้สมชาสมดื้อน้ำเขาจะเขียนให้ปู เอาโอ้ยเอาเอาสองไม้นะปูบ่นี้นะ เอาสองไม้สุดท้ายครับ เอาตัวแมนไปใช้นะปูเด้อ นั่นออกมาอีกแล้วครับปู เอาบัตรที่นี่เป็น เลขสองครับผม ได้เลขสองปูได้เลขสองครับ ได้เลขสองครับเอาเอาอีกหนึ่งไม้ครับผม เอาอีกหนึ่งไม้ครับปู เอาอีกหนึ่งไม้ครับจะขึ้นจะลงนะครับเด้อจับให้อยู่ดึงให้มันนะครับเนาะ อ่าดึงให้อยู่ดึงให้มัน อ่าไม้ที่สอง โอ้โอ้เนาะท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ ว่างานสองบานิหาครับผม โอ้ย สามไม้ได้เลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์ไม่มาขอสองไม้ ได้เลขสองกับเลขห้าเอาปูว่าจังไดก็ว่าไปน้ำเด้อครับเด้อ จะขึ้นจะลงคือเก่าเด้อปูเด้องวดก้อนก็เลขเก่ากลายเป็นเลขหก บาทนี้มาได้หนึ่งกับหกกับศูนย์บาทที่นี่อยากจะให้กลายเป็นเลขเก้าเด้อ เอาจังไดกับขอเพิ่งผ้าบารมีปูมือนี้ขอโชคขอลาภจากปูอีปอปูดำ ก็สิ้นสุดลงเอวังก็ด้วยประการราชนีและปูด้วยสาธุพุทธกลวตาธรรมกลวตาสังฆกลวตาห้าเทีย เหยียบย่ำเข้ามาสถานที่ปูถ้ำบดีบลายแสดงกิริยาบทาทางว่าว่มวลว่าว่าถึง อกถึงใจปูขอกราบประทานอภัยแล้วครับเนาะสา